สวัสดีจ้า
คุณอยู่ในช่อง โฮ
Later.
อะค่ะ
ต้องบิวต้องบิว
วันนี้เข้าเรื่องเร็วเลยก็คือวันนี้เราอ่ะจะมาทำคอนเทนต์ก็คือใส่บาตรนะคะเพราะว่าชุดของ
เพราะว่าวันนี้
เธอ
ดิฉันพร้อมแล้ว
ชุดเธอเหมือนแบบพระที่หนีออกมาทำ reaction วงเกาหลีอีกรอบนึงอ่ะ
ฉันก็คือแบบ ศึกษาทางเกิร์ลกรุ๊ปไงก็วันนี้มันเสื้อสีเสื้อมันก็จะแรงนิดนึงเพราะว่ามันเป็นเสื้อนอนนะคะเรายังไม่ได้อาบน้ำ
ออกมา แรงมากฉันก็ยังไม่ออกมาเพราะว่าวันนี้ฉันต้องรีบมา react นี่จะเป็นเพลงใหม่จากวง aespa นะคะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปของ SM ซึ่ง
ใช่เราไม่ใช่ aespa ไม่ใช่ aespa ธรรมดานะ
เป็นอะไร
เอสปาเซเนกา
โอเคเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่จะออกมาช่วย
เอสปาเซเนกา
กู้โรคโควิดในรอบนี้นะคะ
ฉีดวัคซีน
นั่นแหละค่ะซึ่ง รอบนี้น้องเขาปล่อยวิเรียกเขาว่าน้องเนอะรอบนี้เขาปล่อยเพลงออกมาใหม่ชื่อว่าเพลง
น้องน้อง
Next Level ไง
next level อืม
ซึ่งตอนนี้ก็คือขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งไปแล้วนะจ๊ะซึ่งเราอะเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่า
ใช่
ตอนแรก ยังไม่มีเวลาทำใช่ไหมแต่พักกลางคืนสไลด์
เออ
TikTok อีดอกคนทั้ง TikTok ก็คือ cover เพลงนี้กันหมดเลยก็เลยแบบพอมันฟังเรื่อยๆมันแบบ เพลงมันดีว่ะก็เลยแบบอ่ะตื่นเช้ามาก็ชวนพี่มิว react สักหน่อย
ใช่ค่ะก็ พร้อมแล้ว
ไปค่ะ
ไปดูส่งแบบไปดูกันเลยอย่างนี้ดิรายการเด็ก
Later.
องค์การนาซามาแล้วค่ะ
เออ ภาพยนตร์ ปิ้ง
I'm on the next level, yeah. 절대적 룰을 지켜 내 손을 놓지 말아. 결속은 나의 무기. 광야로 걸어가. 알아 내 home ground.
เป็นแบบ
위협 에 맞서 서 check it out, check it out, check
สาวจากโลกอนาคตอนาใจ
เออ
it out.
เนี่ยฉันชอบท่อนนี้มากอ่ะเหมือนแบบ
상 상도 못 한 blackout.
เหมือนเรียกพวกอ่ะ
유혹 은 깊고 진해. Too hot, too hot.
เนี่ย
ล้ำมาก
เนี่ย
맞잡은 손을 놓 쳐.
เหมือนเรียกพวกอ่ะ
난 절대 포기 못해. I'm on the next level.
วิ
저 너머의 문을 열어 next
ฉันชอบท่อนฮุก ได้มาก
level. 널 결국엔 내가 부셔. Next level.
เอ
เออ The Matrix
อ The Matrix ไปเลย
KOSMO 에 탈 때까지 next level. Check it out, check it out, check it out. La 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 la
SM เนี่ยต้องยอมเขาเรื่อง CG นะ
ใช่
ถ้า YG เป็น ในส่วนของการใช้ฉากจริงอ่ะ
I see the new
SM ก็คือเป็นแบบยืนหนึ่งเรื่อง CG อ่ะ
info. 적 대 적 인 고난과 슬 픔
เนียนกริบ
널 더 파
ถ้าเป็น YG อาจจะ
벤 진화 시켜 That's my novice, it's my
ขึ้นไปถ่ายบนดวงจันทร์แล้วก็ได้
เออจริง
novice. You lead, Follow 감정들 을 배운
MV เขามี
โอ้
다 음 Watch me
งูทุก MV เลยเนาะ
เออ งูเลื้อย
while I make it out. Watch me while I work it out. Watch me while I make it out. Watch me while I work it out. Work it, work it, work it out.
ก็ยังเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมยังจำชื่อใครไม่ได้ค่ะ
감 당 할 수 없는 절망도 내 믿음을
ใช่ค่ะ
คนนี้เหมือนมินนี่เลยอะมินนี่ที่เป็นคนไทยในวง
깨 지 못해. 더
อีกวงหนึ่งอะ
아 픈 시련을 맞아 도 난
เธอคนเนี้ยหน้าเหมือน girl gen คนหนึ่งอะคนเก่าอะฉันจำชื่อไม่ได้
잡은 손 놓 지 않을 게.
เมื่อกี้เหรอ
เออ
Beat drop. Naevis
โอ้
calling.
มาละ
โอ้
절대로 뒤를 돌아보지 마라. 광야에 겉어내지 마라. 약속이 깨 지면
มีการสวิตช์มาให้เป็นแบบช้าหน่อยอ่ะ
모두 걷잡을 수 없게 돼.
เป็นแบบโลก
언제부턴 가 불안해져가는 신호.
AR
널 파괴하고 말 거야. Come on, show me the way to Cosmo.
โอ้
Yeah. Black Mamba가 만들어낼 환각 quest aespa I를 풀링 시켜
โอ้เสียงอะแม่คุณ
โอ้ยอันนี้เท่อะ
놓길 원해. 그래 중 심을 잃고 목소리도 잃고 비난받고 사람들과 멀어지는 착 각 속 에 naevis 우리
จริง ดีนะ
เออเออเออ
아이들을 불러봐. aespa의 next level pulse 를 열 어봐.
คือ SM อ่ะเขายืนหนึ่งในการเลือกแบบเอาจริง
이 건 real world 깨 어 났 어.
member เขาสวยทุกคนเลยนะแล้วก็
We against the villain, what's the
เสียงคือแบบ
เออ
name?
เขาขายเสียง
Black Mamba.
ค่ายนี้เขาขายเสียงฉันชอบท่อนเนี้ยมันเหมือนแบบเรียกพวกจริงๆนะ
결 국 난 문을 열어. 그 빛은 내게 fire. Too hot, too hot.
มันมีความแบบล้ำไปแบบโลกอนาคตอะ
난 궁금해 미치겠어. 이 다음에 펼칠 story.
ดนตรีดีอ่ะชอบ
I'm on the next
ใช่ใช่ดนตรีดีมาก
level. 저 너 머의 문을 열어.
เนี่ยมันแบบ มันมีจังหวะเว้นให้กระเทยได้แบบได้ fierce ได้เต้นอะ
Next level. 널 결 국엔 내 가 부 셔.
เออเออ
Next level. 코스모에 닿 을 때 까지 next
ตอนนี้กำลัง อ้าว
level.
เอา
Check it out, check it out, check it out.
อ้าว อ้าว
I'm on the next
สวยแล้วฉันโดนโจมตีจากต่างดาว
level. 더 강해져 자유롭게 next
โดนไวรัส
level. 난 광 야의 내 가 아냐.
โดนโจมตีจากต่างดาวอะ
Next level. 야수 같은 나 를 느껴 next level.
อืม
Check it out, check it out, check it out.
สวยแล้วโดนโจมตีจากต่างดาวอะ
ชิคกี้ดาวชิคกี้ดาว SM ซะหน่อย
SM ไงเธอแต่เมื่อ กี้มีท่อนโดนโจมตีจากต่างดาวฉันขอกอกลับไปใหม่เว้ยฉันเรียกว่ากอบ้านนอกว่ะฉันขอเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะ
I love โอเค
하고 말 거야. Come on, show me the way to Cosmo.
ฉันชอบตรงนี้อ่ะที่มีตัวแบบการ์ตูน
เออ
Yeah.
มา
Black Mamba가 만들
ปะปนกับ
AR
어낼
คนจริง
ปะเขาเรียก AR ปะวะ
환 각 quest
ๆเออ
ดูดิ
aespa I를 풀링시켜놓길 원해.
AR
그래 중심을 잃 고 목 소리도 잃 고 비난받고 사람들과 멀어지는 착각 속에 naevis 우리 아이들을 불러봐.
มันเนียนกริบอะเทคโนโลยีเขาอะ เออ
aespa의 next level pulse를 열어봐. 이건 real world 깨어났어. We against the villain, What's the name? Black Mamba.
มาชอบฉันชอบช่วงนี้สุดเลย
결국 난 문을 열어
มันมีความเป็นชนเผ่ามีความเป็นแบบ
그 빛은 내게 fire. Too hot, too hot.
มา
난 궁금해 미치겠어. 이 다음에 펼칠 story. I'm on the next level. 저 너머의 문을 열어 next level. 널 결 국엔 내 가 부셔
ท่านางเท่เนอะ
เนาะ
Next level. 코스모에 닿을 때까지 next level.
โอ้ย ตรงนี้เหมือนฉากหนึ่งในอวตาร
Check it out, check it out, check it
นี่
เลยอะ
out. I'm on the next
ที่เป็นต้นไม้
level. 더 강해져 자유롭게 next
เนี่ยคนใน TikTok เต้นท่าเนี่ยไม่หยุดทั้งคืน
level. 난 광 야의 내가 아냐. Next level. 야수 같은 나를 느껴 next level. Check it out, check it out, check it out.
ฮะ
ค่ะ
ฮะ
That's why aespa SM
ฉันชอบ
ฉันชอบมากเพราะว่า
ฉันชอบดนตรีที่มีความเป็นแบบอย่างนี้อยู่แล้วมันจะเป็นแบบว่า
เออ
มันจะ
พูดไม่ถูกอะแต่มันจะแบบตึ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 บไปเรื่อยๆอ่ะ
ตึบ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  เออ
เออแล้ว
คือ คือเหมือนถ้าสมมติว่ารู้ท่าจริงๆแล้วอะสมมตินะคือดนตรีอะมันเต้นแบบให้ลงจังหวะได้อะมันแบบตึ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 บไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบว่าโอ้โห
เออ
fierce มากแบบทั้งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่มันจะมีความแบบไม่ได้เร็วมากแต่มันจะแบบตึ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 บไปเรื่อยแล้วมันจะแบบ
ลงจังหวะให้คิดให้เออไปเรื่อย
แล้วเหมือนเพลงเพลิงอ่ะมันบิวอารมณ์ไปเรื่อยๆเว้ยแล้วมันรู้สึกร่วมไปกับ MV จริงๆซึ่ง MV แบบอันนี้ไม่ได้หาข้อมูลมานะแต่ว่ามันมีความเป็นแบบอวกาศมันมีความเป็นแบบเหมือนชนเผ่าหนึ่งที่มันแบบกำลังจะทำอะไรสักอย่างอะแล้วมันฉันชอบท่อนเนี่ย
ๆเออ โลกอนาคตอย่างนี้เหรอ
อีท่อนที่แบบอีท่อนที่แบบผิวปากเรียกพวกอ่ะคือชอบท่อนนี้มากมันมีความเป็นแบบ
เออ
เหมือนเราดูหนังแบบอวตารผสมแบบหนังอวกาศอยู่อ่ะ
เออคือเราว่าด้วยคอนเซปต์ของวงอ่ะเขาก็เป็นล้ำๆอยู่แล้วอะ MV มันก็เลยดูเป็นแบบ
ใช่
เป็นโลกอนาคตไปเลยเป็นแบบเมืองสมมุติอีกเมืองหนึ่งเพื่อให้มัน
เออ
ติดดวงอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าอย่างที่บอกอะถ้า
เออ
YG ยืนหนึ่งเรื่องการใช้ฉากจริงก็คือ SM ก็คือยืนหนึ่งเรื่อง CG ค่ะเพราะว่าแบบ
ไปเต้นกันอวกาศแล้วล่าสุด
คือ CG เขากริบจริงๆอะแล้วแบบตัวเขาเรียกตัวอะไรวะอันนี้ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะคุณผู้ชมตัวอวตารปะ
อืม เออเรียกเราขอเรียกว่า
เหมือนตัว AR ตัว
อะไรอย่างเงี้ยเออ
AR อะตัว AR เขาว่าคือแบบเนียนกริบแล้วมันจะมีฉากที่เธอบอกที่เธอชอบอะที่มัน
ที่เต้นรวมกับ
ตัด
member คนอื่นใช่
เออที่มันตัดรวมระหว่างคนจริงกับตัว AR คือเนียนแบบ
ใช่
เนียนไปเลยอะ
ชอบอย่างเงี้ยอยากให้แบบถ้าสมมติว่าไปทัวร์คอนเสิร์ตแล้วก็ member คนไหนไม่ว่างอ่ะก็ใช้ตัวเนี้ยเต้นทั้งเพลงได้ไหม
อ่ะฉันว่าเขาทำได้นะ
<chuckles>
ในยุคโควิดอะเป็น world tour แบบว่าตัวคนไม่ต้องไปค่ะส่ง
ในยุคนี้ ฉายไป
AR ไปค่ะ
<chuckles> เออแล้วก็
ดีดีดีฉันชอบ
มีท่อนที่ สลับเพลงกลับมาเป็นจังหวะที่มันช้าลงอ่ะฉันชอบ
เออช่วงกลางๆตอนแรกอะที่ฉันดูอะ
เออให้กระเทยได้หายใจ
เออฉันดูฉันรู้สึกว่าเออเพลงนี้มันมีแม่งมันมีแบบหลายมันมีหลายอารมณ์ผสมแบบไม่ใช่เรียกหลายอารมณ์ดิหลายจังหวะผสมกันเนอะเหมือนแบบ
เออ
เปิดหัวมาให้กระเทยเต้นแล้วแบบรู้ว่ากระเทยต้องเหนื่อยก็อ่ะเดี๋ยวกู
หายใจก่อนยั่วมาเป็นเออเป็นยั่วเป็นยั่ว
ลองช้าๆให้พวกมึง เป็นแบบยั่วเป็นแบบค่อยๆโยกค่อยๆโยกแล้วจิบเหล้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวกูค่อยเต้นตอนหลังอีกรอบหนึ่ง
กลับมาแรง เออ
เออดีดีดีชอบ
ชอบชอบชอบ แล้วพวกนางดูเท่นะ
แล้วก็ เออใช่ใช่ character นางมีความแบบเท่นางมีความแบบ แก่นอะ
เออแก่น
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมก็อย่างที่บอกนะยังคงจำชื่อไม่ได้ เพราะว่า
เออ
ชื่อเกาหลีจำยาก
เพราะว่าตอนเนี้ยถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมอ่ะให้เราอ่ะ <chuckles> จำชื่อของเกิร์ลกรุ๊ป ทุกคนที่เราทำ
ทั้งหมด
react อ่ะ เราว่า
สมองตายแน่นอน
หลัก30แล้วตอนนี้ก็คือ <chuckles> จำไม่ได้
จริง เออแต่อย่างที่บอกอะฉันอะรู้สึกว่าฉันชอบเกิร์ลกรุ๊ปที่มีประมาณ4 ถึง 5 คน ฉันว่ามัน
อืม
พอมันน้อยอะมันแบบมันได้โฟกัสทุกคนครบอะ
อืมอืมอืม
เออฉันเลยชอบวงฉันเลยแบบเออชอบวงนี้เพราะว่ามันเสพง่ายมันมีประมาณสี่คนแล้วแบบเอาจริงๆพวก mood tone สไตล์มันอ่ะก็ถูกจริต ถูกจริตกระเทยด้วยแหละมันมีความแบบมันไม่ได้หวานอะมันมีความแบบ
ใช่ใช่
fierce ล้ำแบบ โลกอนาคตไปเลยอ่ะ
เป็นแบบดื้อๆเซ็กซี่เออเอออะไรอย่าง
เออเท่ๆอะไรอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละ
ชอบชอบ
ชอบฉันชอบ
ก็เหมือนขึ้นอันดับหนึ่งด้วยใช่ไหมตอนนี้
คืออันดับหนึ่งตอนเมื่อวานอันดับสอง วันนี้อันดับหนึ่งแล้วค่ะ 20 ล้านแล้วค่ะ
แล้ววันนี้ก็
แล้วก็เมื่อกี้เธอที่เธออ่านมาเลยเขาเป็นวงแรกที่ได้เป็น
ปังมาก
brand ambassador ให้จีวงชี่เหรอ
เออเนี่ยเราไปอ่านมาว่าเดี๋ยวนะขอหาขอแป๊บนึง
ใช่ปะ ไม่เบาเหมือนกันนะ
เออเหมือนกับ เออตืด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 แป๊บนึงขอหาก่อนเพื่อข้อมูลอ๋อนี่ก็ก่อนหน้าเนี้ยวงเนี้ยเขาไปเดบิวต์อีเพลงเพลงหนึ่งที่เราทำไปแล้วอะ Black Mamba
เออเออ
เออแล้วก็แบบเป็นมิวสิกวิดีโอเดบิวต์ของศิลปินเคป๊อปที่ยอดพุ่งไปถึง100 ล้านเลยนะแม่ เออแล้วก็
โอ้โหเดบิวต์แรกก็ 100 ล้านเลยเหรอปังว่ะ
เออ ใช่ใช่ใช่แล้วเขาก็ไปร่วมงานกับต่างประเทศเยอะเธอ แบบยังได้รับรางวัล Rookie of the Year สาขาเพลงดิจิทัลในงานประกาศรางวัล รางวัลหนึ่งด้วยแล้วก็รวมถึงสร้างผลงานในวงการแฟชั่นด้วยการเป็นศิลปินวง K-pop แรกที่ ได้เป็น ambassador ของ Givenchy แรงปะแรงมาก
แรงอยู่นะเดบิวต์มาแล้วได้เป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ระดับโลกเลยอ่ะ
ใช่ แล้ว Givenchy เป็นแบรนด์ฝรั่งเศสเธอ Givenchy คือ Givenchy เธอนึกออกปะมันคือแบรนด์
เออ
high-end อะเออ
แรงอยู่นะไม่แต่ว่า SM อ่ะ
ไม่แน่ใจว่าชุดเนี่ยเป็นของ Givenchy หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้จริง
SM อ่ะนางขายพูดจริงๆวงนางอ่ะนางขายคุณภาพมาตั้งแต่นานแล้วนะเอาจริงๆนะสังเกต
อืมอืม
พวก girl group หรือบอยแบนด์นางอะจะเน้นเสียงขายเสียงขายแบบ vocal อะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งมันก็
แล้วเขาไปทาง go inter กันนะ SM หมายถึงว่า
ใช่ใช่
ค่ายอื่นก็คงมีแหละแต่ SM มันเห็นมาตั้งแต่แบบในอดีตที่ผ่านมาแล้วอะว่าแบบวงเขามันไปหาฝรั่งไง
เออ อ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวกระเทยจะต้อง ติดตามเพลงต่อๆไปแน่ไม่รู้ณวันที่ทำเนี่ยไม่รู้ว่ามีไอ้นั้นหรือยังนะแบบเดบิวต์ไอ้แบบไม่ใช่เดบิวต์ไอ้ stage ของเพลงนี้หรือยัง
Live perform ใช่ไหมเออ
ไลฟ์ ยังไม่รู้ยังไม่หาแต่ว่า รวมๆแล้วปังค่ะกระเทย love จดเป็นอีกหนึ่
เดี๋ยว ก็จะ
งวงรองจากแบ็คพิงค์ ที่กระเทยจะเสพ
ใช่ แล้วก็เวลาขับรถก็จะได้ฟังเพราะว่าถ้าฟังในรถเราเปิดดังๆอ่ะ beat น่าจะแบบตึบตึบกันเธอก็จะตึบตึบดีชอบแล้วก็มีพักหายใจให้แบบ
จริง มันแบบมันบิวอารมณ์มาก
เซ็กซี่ตอนติดไฟแดงนิดนึง
นี่หรือไม่นี่นะตอนแบบใครไปทำงานช่วงเช้าต้องใช้แบบ MRT BTS นะใส่เนี้ยหูฟังก็เดินแบบเฟียดเฟียด
ใส่หูล็อกเปิดแล้วใช่
เดินแบบแล้วแบบ
เธอแต่ก่อน ฉันเคยทำอ่ะตอนที่แบบตอนที่ยังไม่มีรถเป็นของตัวเองอ่ะก็ขึ้น BTS เนี่ยแหละแล้วก็เปิดแบบ
เอ อ
Casey in Love ในหูใช่ปะ
เหมือน
แล้ว เราเดินแรงมากไม่รู้ว่าคนข้างนอกมองเข้ามายังไงแต่ inner เรา <laughs> เราเดินแรงมาก
เหมือนกันอีดอกแต่ก่อนนะแต่ก่อนหนัก100 กว่าโลอ่ะแบบแล้วฟังแบบตอนไปมหาลัยตอนเช้าใส่หูฟังแล้วฟังเพลงแบบเฟียดเฟียดแล้วก็เดินแรงเดินสับเดินสับอยู่คนเดียวอ่ะ
เดินแรงไม่รู้ว่ามันแรงจนล้นออกมาให้คนอื่นเห็นไหมแต่ว่า inner แรงมากจริง
ใช่ แต่ว่า แบบ
Pussycat Dolls อย่างเงี้ย
แต่ว่าพื้นฐานก็คือเป็นคนขาเบียดนะใช่ไหมคนภายนอกว่าอีอ้วนนี่เดินขาเบียดรีบไปไหนปวดขี้หรือเปล่าเนี่ยแบบ inner เราข้างในคือแบบนางแบบไงแต่ว่ากายภาพของเราที่ออกมาเหมือนแบบเด็กอ้วนที่ปวดขี้แล้วเดินแบบเดินขาสี่กันแล้วแบบไปหาที่ขี้อ่ะ
มัน เออเออ รีบเหมือนรีบเหรอ
<laughs> ใช่เหมือนรีบอ่ะ
ให้เดินก้าวยาวนะทุกคนถ้าจะเดินเพราะถ้าเดินก้าวสั้นอ่ะมันเหมือนปวดขี้
นี่ดอก ใช่
เดินให้เดินก้าวยาวๆจะเดิน
เดินทางห่างแล้วสำหรับคนอ้วนแบบเรานะให้เดินทางขาเพราะว่าถ้าเดินขาชิดขามันจะเบียดฟุตฟิตฟอร์ไฟไป
แล้วฉันเหรอแล้วฉันที่เป็นแบบกายภาพลักษณ์ยังเป็นแต่งบอยอยู่ใช่ไหมแล้วอ่ะไปทำงานเนี่ยอาจจะมีเสื้อเชิ้ตบ้างกางเกงยีนเออก็ต้องแบบเออมีความแมนนิดนึงว่าแต่เวลาเดินแล้วตูดบิดไม่หยุดเอวก็คืออแมนด้า
เออ จริง อีดอกเลิกแต่งบอยเถอะถ้าจะเดินสาวขนาดเนี้ยแต่งหญิงไปเลยค่ะ
inner ค่ะ inner
โอเคค่ะวันนี้ก็ประมาณนี้ถ้าชอบก็กดไลค์
ประมาณนี้
กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ไปดูย้อนดูคลิปเก่าๆของเราด้วยนะคะเพราะว่าหลังๆ
ใช่ค่ะ
top form เราเริ่มตกแล้วค่ะ
ใช่ยอดเราเริ่มไม่มาแล้วนะคะทุกคน
ยุคล่มสลายของเพจโฮแล้วค่ะ
<laughs> ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะผู้ติดตามให้มันขึ้นไปเรื่อย
กด Subscribe ด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำ reaction เราคิดแล้วว่า ช่องเราเนี่ย คงเน้นหลักไปที่ girl group แล้วแหละ เกาหลีบอยแบนด์
ๆเออ มันใช่ทุกคนจะเห็นว่า
ละคร ละ
แบบสิ่งที่เรา react มันจะจริตคล้ายๆกัน บางทีถ้ามันไกลตัวมากอ่ะแบบบางคนนะ
มัน
ไป react ซีรีส์จีนหรืออะไรเงี้ยบางช่องอ่ะเขาก็มีข้อมูลเขาหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเราสองคนอ่ะ
ใช่แต่เรามันไม่ได้ไง
ไม่ได้ดูตรงนั้นเออเราก็ขอไป เกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีมีลูกทุ่งบ้างป่าปลายโจโจตามสไตล์ของเรา
โอเค
จริงๆอยาก react แต่ลูกทุ่งเลยนะเอาจริงปะ
โอเคค่ะ จริงแต่ไม่ได้มันต้องขยายฐานตลาดบ้าง
<laughs> ใช่
อ่ะค่ะก็ฝากกด
โอเคค่ะ
Subscribe ให้ช่อง YouTube มาด้วยนะคะแล้วก็ อย่างเดิมเหมือนเดิมค่ะไปกดไลค์เพจใน Facebook ให้หน่อยนะคะ search คำว่าโฮภาษาไทยพิมพ์ง่ายๆเลยค่ะ3ตัว3ตัวค่ะ
ใช่ค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
โลโก้เป็นสีน้ำเงิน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 ม่วงๆนะคะ
สีน้ำเงินนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ไปแล้วจ้ะ คุณ ค่ะ